ปุ่มต่อไปนะคะจะเป็นปุ่มที่3นะคะในหมวดที่2ก็คือจะเป็นปุ่มปรับความกว้างแคบของลายค่ะซึ่งปุ่มนะคะตัวปรับความกว้างแคบก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะค่าเดิมตอนนี้ชนเลือกลายเย็บตกแต่งไว้เห็นไหมคะมันก็จะกว้างอยู่ที่7แต่ถ้าเราเลือกลายเส้นตรงเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลข0แปลว่าเวลาที่เราจะใช้ตัวปรับความกว้างแคบของลายเนี่ยจะใช้กับลายเส้นตรงไม่ได้นะคะต้องเป็นลายอย่างเช่นลายซิกแซกอย่างเงี้ยค่ะลายอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ลายเส้นตรงอะค่ะก็สามารถปรับความกว้างแคบได้หมดทุกลายเลยค่ะ เดี๋ยวจนลองใช้ลายซิกแซกแล้วก็ลองปรับให้ดูนะคะวิธีการปรับไม่ยากค่ะก็เข้าไปตรงตัวเลขตรงนี้นะคะ1ครั้งเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนเราปรับความถี่ห่างเลยก็คือสังเกตแนวก็ได้ค่ะเห็นไหมคะว่าแนวมันจะกลายเป็นการเลื่อนแบบแนวขวางหรือแนวนอนแต่ถ้าเป็นการปรับความถี่ห่างมันจะเป็นแนวตั้งเห็นไหมคะมันจะขยายไม่เหมือนกันก็คือพูดง่ายๆตัวนี้ค่ะเขาจะขยายเห็นไหมคะทำให้ลายมันแคบหรือทำให้ลายมันกว้างขึ้นเป็นลักษณะแนวนอนแบบนี้ ไหมคะถ้าเราจะปรับอะค่ะก็คือปรับได้จากปุ่ม กลมๆนะคะเลื่อนไปเลื่อนมาแบบอย่างนี้ก็ได้หรือจะใช้ บวกลบตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็มองค่าตัวเลขจากด้านในเอาความกว้างแคบของจักรรุ่นนี้ค่ะจะกว้างอยู่ที่7มิลนะคะส่วนถ้าเราจะใช้ปุ่มหมุนอเนกประสงค์เราจะใช้นะคะในส่วนของปุ่มด้านบนซึ่งสัญลักษณ์นะคะก็จะแทนด้วยลายซิกแซกที่เป็นลักษณะกว้างแล้วก็แคบลงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยค่ะถ้าเราหมุน เห็นไหมคะ เข้าไปแบบนี้นะคะลายก็จะเล็กลงแต่ถ้าเราหมุนมาลักษณะแบบนี้นะคะ ลายก็จะกว้างขึ้น จะบอกเลยค่ะว่าปุ่มปรับความกว้างแคบเนี่ยมองจากหน้าจอเนี่ยง่ายมากซึ่งจะบอกค่ะว่าถ้าเป็นปุ่มของปรับความกว้างแคบเนี่ยในการเลือกลายเย็บเนี่ยเราสามารถใช้ควบคู่กับปุ่มปรับความถี่ห่างไปได้เลยนะคะก็คือวงล้อตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะพอเราปรับปุ๊บอะค่ะตัวเลขเห็นไหม ดูจากตัวเลขบริเวณนี้ก็ได้นะคะค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะลายที่แสดงอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะเวลาที่เราไปเย็บลงบนชิ้นงานจริงอะค่ะขนาดที่เย็บออกมาก็จะเข้ากับขนาดที่โชว์อยู่ตรงบริเวณหน้าจอนี้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยปุ่มปรับความกว้างแคบอะค่ะก็ลองใช้ปุ่มตรงนี้นะคะในการปรับ ถ้าเราจะกลับสู่หน้าจอหลักอะค่ะถ้าเราอยากให้กลับเป็นค่ามาตรฐานแตะตรงบริเวณนี้1ครั้งเหมือนเดิมแล้วก็กดเครื่องหมายกากบาท1ครั้งค่ะเห็นไหมคะถ้าเป็นความถี่ห่างที่โดนปรับไว้จะเป็นตัวเลขสีเหลืองอย่างนี้เราก็แตะค่ะแล้วก็กลับไปตั้งค่าเดิมทุกอย่างค่ะจะกลับมาเป็นค่ามาตรฐานเดิมหมดเลยหลักๆอะค่ะปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับความกว้างแคบเอาไว้ปรับขนาดของลายเย็บได้เกือบทุกลายเลยค่ะยกเว้นลายเส้นตรงอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นลายในหมวดของลายตกแต่งอย่างนี้ค่ะหรือลายตัวอักษรภาษาอังกฤษลายลังดุมพวกนี้สามารถใช้ปุ่มปรับความกว้างแคบได้หมดเลยอันนี้ก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะคะ จะบอกเลยว่าปุ่มปรับความกว้างแคบอะค่ะทำให้มันเห็นลายหรือขนาดของลายอะค่ะได้อีกหลายๆขนาดเลยค่ะซึ่งจะทำให้ลายเย็บเราออกมาเนี่ยจะสวยขึ้นหรือว่าได้ลายตามขนาดที่เราต้องการก็ปรับจากปุ่ม ความกว้างแคบแล้วก็ความถี่ห่างนะคะก็จะเกิดออกมาเป็นลวดลายใหม่ๆได้อีกหลายลายเลยค่ะเดี๋ยวชนจะมาลองเย็บนะคะตัวที่ใช้ในการปรับความกว้างแคบนะคะซึ่งชนจะใช้เป็นลายซิกแซกนะคะแล้วก็ปรับความกว้างแคบอะค่ะไว้ที่สูงสุดเลยก็คือ7มิลค่ะเดี๋ยวก็มาลองเย็บกันเลยค่ะ เห็นลายซิกแซกไหมคะลายซิกแซกที่ชนเลือกไว้ขนาดความกว้างแคบที่7มิลนะคะลายก็จะออกมาค่อนข้างจะใหญ่นะคะเดี๋ยวลองไปใช้ค่ามาตรฐานที่ติดมากับตัวเครื่องนะคะที่ของลายซิกแซกนะคะ เห็นขนาดของตัวลายซิกแซกไหมคะ ก็จะแคบลงนะคะ ซึ่งตัวปรับความกว้างแคบอะค่ะก็จะลักษณะที่ลายที่เราเย็บออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ